สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับเจจินรถไถทองคำ V2 นะคะ มาดูเสี่ยสันทำอะไรนะคะ อ๋อ เอามาฉุดอีตัวเครื่องตัวแรงนะคะวันนี้จะไป ออกไปย่ำนานะคะต้องฉุดเครื่องให้ติดก่อนนะคะ เชนได <laughs> เอาเชนไดนะคะ เชนไดดีกว่านะคะ ติดง่าย ต้องกดไหม ไม่ต้องใช่ไหมโอเค เขาบอกไม่ต้องกดนะคะ เราก็มาดูนะคะ นะคะ โหร้อนมาถึงนี่เลยนะคะ โอเค เราใช้ไฟลอกก็แป๊บเดียวนะคะ ติดนะคะ โอเคนะคะ ติดแล้วนะคะ อย่างนี้ติดนะคะ วันนี้มีงานนะคะ วันนี้ไปกับพ่อนะคะ เกือบ พอดีพ่อไปลงมาแล้วนะคะ พ่อเอาไปลงตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ นี่นะคะ ไปลงงานแรกนะคะ ไม่แกะขุบลงก่อน ไม่แกะขุบลงก่อน ขุบก็เป็นของ ตานกนะคะ นกยกชุดนะคะ ยกเว้นเครื่องนะคะ ก็กำลังจะเดินขึ้นนะคะ สายพานร้องจังเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวทั้งขุบนะคะ อ๋อ ได้ ไปทางนู้นอีกอะ ได้ ดันไปทางนู้นอีกก็ได้ทางนู้นเลยเยอะ โอ้ โอ้ยเบาเบาเบา
เจอกันที่ทุ่งนานะครับ
ถอนหัวน็อตเลยอ่ะ
ฮะ
ตะกุยเมื่อกี้เนี่ย หัวน็อตบี้เลยอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานนะคะ เสี่ยสันนะคะ ไปดับเครื่องมันนะคะ เราก็นึกว่าจะสตาร์ทมาไว้จนถึงนานะคะ ที่ไหนได้นะคะ ไปดับก่อนนะคะ สตาร์ทไม่ติดเลยนะคะ ทีนี้ หมุนจนเสื้อเปียกนะ ต้องฉุดใหม่นะคะ พอมันถึงนาก็ต้องฉุดใหม่นะคะ เนี่ยก็ไป รับพ่อมาแล้วนะคะ
เร่งนี้
เช่นได้สละมัง
ดีไม่ดียากขนาด แล้วไฟจุดนั้นมา
เดี๋ยวเช่นได้ล่อเอา ไปเช็คอยู่ไหนอะ ไปเช็คอยู่ไหน
แค่ในเสา
ต้องเช่นได้ล่อเหมือนเดิมนะคะ ไม่งั้นก็ติดยากนะคะ ยังไม่ติด ยัง อ๋อติดแล้วนะคะ โอเคนะคะ ติดแล้วนะคะ ใช้อันนี้ลอกก็จะติดง่ายหน่อยนะคะ
แต่นะตาม ตกกระปกไปเลยนะครับก็ใช้มาจนถึง วันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็เลย อยากก็เอามาอีกนะครับ
มองไม่เห็นสีแล้วนะคะนู้นช่วงนี้ลงงานบ่อยนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ งานยังมีเรื่อยๆนะคะ ของเสี่ยสันก็ น่าจะงานนี้ก็น่าจะไม่เห็นสีแล้วนะคะ ดูควัน พ่อลงก่อนนะคะ โอ้ พ่อไปแล้วนะคะ เราดูเสี่ยสันนะคะ โอ้สายพานใหม่นะคะร้องจังเลยนะคะ ก้อนหินก้อนหิน ก็ไปเหยียบก้อนหินน่ะก็บอกอยู่ลงไปแล้วลากลงไปแล้วก้อนหินเน่า ก็บอกอยู่บอกว่าก้อนหิน เก็บขึ้นให้เขาเลย เห็นอยู่ว่าก้อนหินก็ยังเหยียบไปนะคะโอ้โหควันนะคะ โอ้ควันนะคะ พอดีนะคะเมาควันก่อนนะคะ พ่อไปยังไม่ควันไม่เท่าเสี่ยสันเลยนะคะ ของพ่อเสียงก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะ เสียงดังๆก็จะเป็นของเสี่ยสันนะคะ วิ่งเกียร์หนึ่งหรือเปล่า เร่งใหญ่เลยนะคะเสี่ยสัน โอ๊ยเปียกเปียก เปียกโอ้โห บอกว่าเปียกไปเปียกนะคะ ไม่ฟังเลยนะคะ โอ้โห ตาย โอ้ยเปียกอีกแล้ว โอ้ย ยำหมักนะคะ แปลงนี้ก็30 ไร่นะคะ นู่นนะคะ เห็นตรงบ้านคนนู่นนะคะ สุดนู่นนะคะ ข้างๆก็เป็นป่าส้มนะคะ โอ้ย หัวเราะอีก หัวเราะอีก ไม่ไหวแล้วค่ะ ที่หลังต้องหารองเท้าบูทนะคะ ต้องใส่บูทบ้างนะคะ เปียกหมดเลยนะคะ เมื่อวานนี้ยังนั่งดูพ่อตาย่ำอยู่เลยนะคะ วันนี้ได้ย่ำเองนะคะ หน้าตาก็จะมีความสุขหน่อยนะคะ อันนี้พ่อนะคะ ย่ำกับพ่อสองคนนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ยิ้มมาอีกแล้วนะคะ อ๋อ เก็บมุมนะคะ อ๋อ เสียก็จะข้ามหัวคะนานะคะ ไปเริ่มอันใหม่นะคะ อันนี้เหมือนจะเหนียวหน่อยนะคะ อะไรติดน่ะ อะไรติดฝั่งนู้นน่ะ อะไรติด กระสอบ กระสอบพันนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
นั่นน่ะ พ่อก็ ยังนะคะพ่อเก็บอีกรอบนึงก่อนนะคะ บอกว่าเปียกเปียกเปียกไม่เปียกเลยอ่ะโอ้โห
รถมันแรง
รถมันแรงบ้าบอ
<laughs> อันไหนลมวะ ก็บอกมีลมเห็นจะมีลมเลยเนี่ย
ฮะ แกพูดเล่นเฉยๆเขาคุยกับแกแล้วแกบอกว่าไม่มีหรอก
อยากเจอลมมาโอ้โห เซ็งเลยอ่ะ
แกบอกไม่มีหรอก <laughs> กำลังห้าวนะคะ กำลังเห่อของใหม่นะคะ อันนี้พ่อจะข้ามมั่งนะคะ แล้วพ่อข้ามไม่มีผ่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ไปแล้ว ถ้าเขาย่ำเก็บขอบนะคะก็จะเบาๆก่อนนะคะ <laughs> น้ำเยอะนะคะอันนี้ จะกลับแล้วนะ จะกลับแล้วนะ
ไก่ย่างมา
<laughs> ไก่ย่าง
เอาไก่ย่างไหม
<laughs> ไม่เอา <laughs> ก็โอเคนะคะก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ